สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลช่องที่เพื่อนๆ คุ้นเคยและติดตามกันอย่างเหนียวแน่น วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสกู๊ปพิเศษที่ตั้งใจเตรียมมาเพื่อคอบอลตัวจริงแบบเพื่อนๆ และสกู๊ปในวันนี้ก็คือ
เวย์น รูนี่ ตำนานกองหน้าผู้ไม่ยอมแพ้ เวย์น รูนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นสุดยอดกองหน้าของเกาะอังกฤษ เขาเกิดและเติบโตในเมืองลิเวอร์พูล เมืองที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของฟุตบอล ตั้งแต่วัยเด็ก รูนี่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันไม่ธรรมดาในสนามหญ้าข้างถนน ด้วยความมุ่งมั่นและใจนักสู้ เขาก้าวสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นตำนานที่แฟนบอลทั่วโลกไม่อาจลืมเลือน รูนี่เกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1925 ในครอบครัวชนชั้นแรงงาน ชีวิตวัยเด็กของเขาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหลงใหลในฟุตบอล เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่เล่นบอลกับเพื่อนๆ ตามถนนแคบๆ ของเมือง ความฝันของเด็กชายคนหนึ่งจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น รูนี่เข้าร่วมทีมเยาวชนของเอเวอร์ตัน สโมสรดังแห่งเมอร์ซีไซด์ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของเขาเริ่มถูกพูดถึงในวงการฟุตบอล ความแข็งแกร่ง ความเร็วและสัญชาตญาณการทำประตูทำให้เขาโดดเด่นเกินใคร เอเวอร์ตันจึงกลายเป็นบ้านหลังแรกของเขาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ รูนี่เปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของเอเวอร์ตันด้วยอายุเพียง 16 ปี และไม่นานเขาก็สร้างชื่อด้วยประตูสุดสวยใส่อาร์เซนอล ลูกยิงนั้นทำให้โลกฟุตบอลต้องหันมาจับตาดูเด็กหนุ่มจากลิเวอร์พูล และทำให้เขากลายเป็นดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในอังกฤษ การเล่นของรูนี่สะท้อนให้เห็นถึงพลังงานที่ไม่มีหมด เขาไม่เพียงแต่ทำประตูได้ แต่ยังช่วยเกมรับและวิ่งไล่ตลอดทั้งเกม ลักษณะการเล่นที่เต็มไปด้วยความดุดันและความทุ่มเททำให้แฟนบอลหลงใหล นี่คือสัญญาณว่าเขากำลังจะกลายเป็นนักเตะระดับตำนาน ในปีคริสตศักราช 2004 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวรูนี่ไปร่วมทีม ด้วยค่าตัวมหาศาลที่ทำลายสถิตินักเตะดาวรุ่งในขณะนั้น เขาก้าวเข้าสู่หนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสง่างาม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ทำให้ชื่อรูนี่โด่งดังไปทั่วโลก การเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือภาพที่แฟนบอลไม่อาจลืม รูนี่ซัดแฮตทริกใส่เฟเนบาเชในศึกยูโรปตั้งแต่นัดแรก เสียงเชียร์กระหึ่มโอลด์แทรฟฟอร์ดประกาศต้อนรับฮีโร่คนใหม่ นี่คือการยืนยันว่าเขาถูกสร้างมาเพื่อเวทีที่ยิ่งใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน รูนี่เติบโตอย่างก้าวกระโดด เขากลายเป็นแกนหลักของทีมในเวลาอันรวดเร็ว ความหลากหลายในการเล่น ทั้งกองหน้า กองกลางหรือริมเส้น ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ทีมไม่อาจขาดได้ รูนี่คือส่วนสำคัญในการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จ เขาพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลายสมัย และครองความยิ่งใหญ่ในอังกฤษ พลัง ความทุ่มเทและหัวใจนักสู้ของเขา สะท้อนชัดในทุกเกม ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจแฟนบอลตลอดกาล หนึ่งในช่วงเวลาที่น่าจดจำคือ ฤดูกาล 2008 รูนี่พาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้จะไม่ใช่ผู้ทำประตูในนัดชิง แต่บทบาทของเขาตลอดทัวร์นาเมนต์สำคัญยิ่ง นี่คือเกียรติยศสูงสุดที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝัน รูนี่มีชื่อเสียงเรื่องการยิงประตูที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่ง ลูกยิงไกล หรือจังหวะเข้าทำในเขตโทษ หนึ่งในประตูที่โลกไม่เคยลืมคือจักรยานอากาศใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ลูกยิงนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมหัศจรรย์ในอาชีพของเขา ในทีมชาติอังกฤษ รูนี่ก็เป็นหัวใจหลักตั้งแต่อายุยังน้อย เขาแจ้งเกิดในยูโร 2004 ด้วยการยิงประตูสำคัญหลายลูก ถึงแม้ทีมชาติอังกฤษไม่เคยคว้าแชมป์ใหญ่ แต่รูนี่คือความหวังของชาติ และเขาก็ทุ่มเททุกหยาดสแหดในทุกแมตช์ที่ลงเล่น รูนี่กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษ เขาทำลายสถิติที่ยืนยาวหลายสิบปี นี่คือการยืนยันถึงความสม่ำเสมอและความยิ่งใหญ่ของเขา ชื่อของรูนี่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ลูกหนังอังกฤษอย่างถาวร แม้รูนี่จะประสบความสำเร็จมากมาย แต่เขาก็เผชิญกับคำวิจารณ์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงหรือพฤติกรรมนอกสนาม แต่เขาไม่เคยปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นทำลายความมุ่งมั่น เพราะในสนามเขาคือคนที่ทุ่มเทเต็มร้อยเสมอ การจับคู่ของรูนี่กับคริสเตียโนโรนัลโดคือสิ่งที่แฟนบอลหลงใหล ทั้งคู่สร้างความหวาดกลัวให้กับแนวรับคู่แข่งทั่วโลก ด้วยสไตล์การเล่นที่ต่างกัน แต่เข้าขากันอย่างเหลือเชื่อ นี่คือหนึ่งในคู่หูแนวรุกที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร รูนี่ยังเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม เขาสวมปลอกแขนทีมทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ความเป็นผู้นำของเขามาจากการลงมือทำให้เห็น ไม่ใช่เพียงคำพูด สิ่งนี้ทำให้เพื่อนร่วมทีมเคารพและศรัทธาในตัวเขา หนึ่งในสิ่งที่ทำให้รูนี่แตกต่างคือ การเสียสละเพื่อทีม เขายอมถอยลงไปเล่นตำแหน่งต่ำกว่าที่ถนัดเพื่อประโยชน์ของทีม ไม่ว่าบทบาทไหน เขาก็ใส่เต็มร้อยเสมอ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลชื่นชมมากที่สุด ช่วงปลายยุคกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รูนี่เริ่มเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง ร่างกายที่โรยราและการแข่งขันที่สูงขึ้นทำให้เขาหลุดจากตัวจริงบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม เขายังคงมีบทบาทสำคัญในห้องแต่งตัว และเป็นที่พึ่งทางจิตใจของนักเตะรุ่นใหม่ ในปี 2017 รูนี่ย้ายกลับไปเอเวอร์ตันสโมสรบ้านเกิด มันคือการกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเส้นทางลูกหนัง แม้จะไม่ใช่รูนี่ในวัยรุ่ง แต่เขายังคงแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท และปิดฉากบทบาทกับทีมรักอย่างงดงาม จากนั้นเขาตัดสินใจไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่สหรัฐอเมริกา รูนี่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลแดนลุงซามด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เขานำทีมวอชิงตันดีซียูไนเต็ดกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พิสูจน์ว่าความเป็นตำนานไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอายุ รูนี่ยังสร้างโมเมนต์มหัศจรรย์ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นการยิงครึ่งสนาม หรือการช่วยทีมในวินาทีสุดท้าย เขายังคงเป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ และแฟนบอลก็ยังคงยกย่องเขาไม่ต่างจากเดิม เมื่ออาชีพนักเตะใกล้สิ้นสุด รูนี่เริ่มสนใจบทบาทโค้ช เขาเรียนรู้ศาสตร์การคุมทีมและพัฒนาตนเองในเส้นทางใหม่ ความเป็นผู้นำและประสบการณ์ที่สั่งสมทำให้เขาเหมาะสมกับงานนี้ นี่คือการเปลี่ยนผ่านจากผู้เล่นสู่ผู้จัดการทีม รูนี่ได้รับโอกาสกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในฐานะผู้เล่นและผู้จัดการทีม แม้สโมสรจะเผชิญวิกฤตด้านการเงินและคะแนนตัด แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อทีม นี่คือตัวอย่างของหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยหายไป ในฐานะผู้จัดการทีม รูนี่ได้รับคำชื่นชมเรื่องการจัดการคน เขาสามารถสร้างแรงบันดาลใจและดึงศักยภาพจากผู้เล่น แม้จะเป็นเพียงก้าวแรก แต่เขาได้พิสูจน์ศักยภาพในฐานะโค้ช และอนาคตยังเปิดกว้างสำหรับเขาเสมอ นอกสนาม รูนี่คือสามีและพ่อที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว แม้จะมีข่าวฉาวในอดีต แต่เขายังคงรักษาความสัมพันธ์และบทบาทของตน ครอบครัวคือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขาเดินหน้าต่อ นี่คืออีกด้านหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของเขา ชื่อของเวย์น รูนี่ไม่ได้เป็นเพียงนักเตะธรรมดา เขาคือตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง ทั้งความมุ่งมั่น การต่อสู้และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค สิ่งเหล่านี้ทำให้เขากลายเป็นไอคอนของวงการฟุตบอล เมื่อหวนมองย้อนกลับไป เส้นทางของเวย์น รูนี่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าทึ่ง จากเด็กชายในลิเวอร์พูลสู่การเป็นดาวยิงระดับโลก เขาได้สร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน ทั้งในฐานะนักเตะและผู้นำที่แท้จริง เวย์น รูนี่จึงเป็นชื่อที่ถูกจารึกตลอดกาลในประวัติศาสตร์ฟุตบอล
สำหรับสกู๊ปพิเศษในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ